วัดป่าดาราภิรมย์พระอารามหลวงจังหวัดเชียงใหม่จัดพิธีอุปสมบทหมู่ภาคฤดูร้อนถือศีลปฏิบัติธรรมสืบสานพระพุทธศาสนาครับ ที่พระวิหารวัดป่าดาราภิรมย์พระอารามหลวงอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่มีพิธีอุปสมบทหมู่โดยมีประชาชนเข้าร่วมอุปสมบทจำนวนสิบรูปมีพระเทพวชิราธิบดีเจ้าคณะจังหวัดลำพูเชียงใหม่ลำพูนแม่ฮ่องสอนฝ่ายธรรมยุทธ์ดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดป่าดาราภิรมย์เป็นประธานในการอุปสมบทมีบิดามารดาและบุคคลในครอบครัวมาร่วมพิธีหลังเสร็จสิ้นพิธีญาติโยมต่างมารอใส่บาตรดอกไม้พระใหม่ทั้งสิบรูป
โดยพระสงฆ์ที่อุปสมบทใหม่จะจำวัดที่กุฏิวัดป่าดาราภิรมย์เป็นเวลาเจ็ดวันเพื่อถือศีลปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิและแผ่เมตตาเป็นบุญกุศลไปในภายภาคหน้าและออกบิณฑบาตยามเช้าซึ่งในจำนวนพระที่บวชใหม่มีนายคนธนัทบัวงามอายุ ยี่สิบเก้า ปีช่างภาพสถานีโทรทัศน์ NBT เชียงใหม่ได้ฉายากิติโพพโนหรือผู้ที่มีชื่อเสียงงดงาม
อนุโมทนาบุญด้วยนะครับ
ค่ะก็ขออนุโมทนาบุญกับน้องแชมป์ช่างภาพของเราฝ่ายข่าวนั่นเองค่ะ
ครับ